แผนกวิชาเทคนิคคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ยินดีต้อนรับนักเรียน หรือผู้ที่สนใจจะศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงระบบทวิภาคี สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โดยนักเรียนนักศึกษา จะได้ศึกษาวิชาในหลักสูตรแผนกวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช โดยมีวิชาเรียน ดังนี้ วิชาระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วง วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ วิชาการสร้างและพัฒนาหุ่นยนต์ วิชาการเขียนโปรแกรมประยุกต์บนอุปกรณ์พกพา เป็นต้น และสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ระบบทวิภาคี โดยมีวิชาเรียน ดังนี้ วิชาการพัฒนางานระบบสมองกลฝังตัวและ ไอ โอ ที วิชาการประยุกต์ใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ วิชาการสร้างและพัฒนาหุ่นยนต์ และวิชาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นต้น สาขาวิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ และสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ได้ส่งเสริมผู้เรียนให้มีศักยภาพทางด้านวิชาชีพ ได้แก่ หนึ่ง จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนให้เหมาะสม กับการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษา สอง ส่งเสริมวัสดุอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพในการเรียนรู้อย่างสูงสุด สาม จัดหาและสร้างสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพ ด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และการสร้างนวัตกรรมให้กับผู้เรียน สี่ ส่งเสริมผู้เรียนเข้าประกวดและแข่งขันทักษะ ด้านทักษะวิชาชีพ การแข่งขันสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม และการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษา ห้า สร้างความร่วมมือกับสถานประกอบการ ชุมชน และท้องถิ่น เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาได้มีงานทำ หรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ผู้สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบอาชีพ ได้ดังนี้ หนึ่ง ช่างซ่อมและประกอบคอมพิวเตอร์ สอง นักพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน สาม นักบริหารจัดการระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สี่ นักติดตั้งและซ่อมบำรุงหุ่นยนต์อุตสาหกรรม ห้า นักสร้างหุ่นยนต์ หก ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ในหน่วยงานรัฐ และเอกชน เป็นต้น วิชาช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ได้จัดการศึกษาที่มุ่งเน้นทางด้านวิชาการ และวิชาชีพ ให้นักเรียนนักศึกษามีสมรรถนะวิชาชีพ ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ และนักพัฒนาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และชุมชน ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งประกอบอาชีพส่วนตนจนสำเร็จเรื่อยมา จากรุ่น สู่รุ่น จนถึงปัจจุบันมาแล้วนานกว่า สิบ ปี และเราจะพัฒนานักเรียนนักศึกษา ให้มีสมรรถนะวิชาชีพทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้อำเภอพิบูลมังสาหาร และอำเภอใกล้เคียง มีนักเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ไว้พัฒนาชุมชนของตนเองตลอดไป